เอาลืมปัดคิ้วโอ้โห โอ้โห อยู่ถูกที่ไหมนี่ <laughs> ผมอยู่ถูกที่ไหมนี่
สรุป ไม่ได้นอน ปีนี้ไม่ได้นอน
แล้วค่อยมาลบก็ได้ ตัดไปก่อน
ว่าอยู่ติดทุกคน
นี่อย่างนะ พ่อเอ็มไปหาพี่อาไป
อ๋อจะเรียกอยู่ข้างล่างเหรอ อากาศมันร้อน
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะ
เร็วเร็ว ตาตาเลยทำแรงเอาใส่ชุดเลยใส่ชุดเลยใส่ชุดเลย เส้นนี้คือเย็นครับวะ
เจ๊จะห่อนเจ๊
พ่อนตัวนั้นมึงคอแอร์คนเนี่ย ข้างเขาใส่ได้เต้นเขาคักๆหนึ่งไหมเอา ขยับขยับตัวนึง
เดี๋ยวไปใส่ มันก็ยุงฉันของมันแหม
พี่แม็กแต่งตัว
แป๊บนึง
อันนี้คือของจริง
คนชอบมาดูความวุ่นวายความรีบของคนเนาะ พันสี่อะ
มา ชอบดูความไฟไหม้
พี่ตายรอด้วย
ไม่เป็นไรพ่อพ่อเห็นแล้วก็เสร็จแล้ว
มันไม่มีคนถือกล้องให้เลย พี่เต้ติดกิฟไหม
ไม่ไม่ติดครับ
ผมก็ไม่ติด
ไม่ติดไหมหนูไม่ติดหรอก พี่เต้เย็บเย็บห่วงไหมพรมมันติดกับหัวมอนเลย แล้วก็ใส่สวมแล้วก็รัดมันก็แน่น ไม่แผ่นซับรัดอีกทีนึงก็
ต้องเย็บด้วยนะ
ฮะ
ต้องเย็บด้วยเวลามัด
น่าจะได้ไม่เบี้ยวหรอ
ใช่ เอ๊ะไม่ใช่
เออมันเบาดีอ่ะ
มันมันซับซ้อน
มันหลายชิ้น คนใส่ไหม
กดอยู่กรุงเทพ
เอาไม่เอามาหรอก คนที่อยู่ที่บ้านคนไหนหรืออันเก่า
คนเก่า
เสียงจากเวทีทำการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ครับ น้อมกราบสักการะแด่องค์พระมหาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
ผมเสร็จแล้วทุกคน อ่าน คนดูตั้งพันหก
พร้อมด้วยกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเจ้าว่าพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามครับเสียงนี้คือเสียงจากวิทยาการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ทำไมหรอไปที่ลำถวายหรอ ฮะ นี่ไงใช้บีบีไลท์เลย
ในสำหรับช่วงนี้
ใช้บีบีไลท์ให้
ก็เป็นการเช็คทดสอบระบบเสียงแสงสีก็เป็นการเตรียมความพร้อม
ไม่เอาเดี๋ยวโทรศัพท์พัง
เอา
ต่อการแสดงบนเวทีจะเกิดขึ้นมอบความสุขนะครับให้กับพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
เป็นตะงายล่มให้
พี่น้องครับในช่วงนี้ทางด้านของศิลปินที่งานระเบียบวาทะศิลป์นะครับตอนที่ศิลปินเปิดทำการแสดง
พี่สวัสดีครับ
ฉลองสมโภชประเกียรติในงานประจำปีนะครับของงานเฉลิมฉลอง
เอ้ ยอย่างหล่ออ่ะ
นะครับพร้อมด้วยงานกราบนมัสการ
หล่อเกิน
องค์พระมหาธาตุนะครับของวัดกลางอุดมเวทในสำหรับปีนี้นะครับก็จะได้นำทีมศิลปินนะครับไปรำถวายนะครับบริเวณหน้าองค์
อุ้ย ใครนี่ สวัสดีครับ
พระมหาธาตุนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมีอายุยาว
แกะกีดังทำไมอ่ะ
ราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพนมไพร ซึ่งวันนี้ลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับขออนุญาตนะครับพี่น้องใส่เสียงรบกวนนะครับจากเวทีพร้อมด้วยนำทีมนักแสดงนะครับศิลปินพระเอกนางเอกนะครับพร้อมด้วยทีมงานนักแสดงนะครับขออนุญาตพื้นที่บริเวณหน้า องค์พระ ทางด้านขององค์พระมหาธาตุสักครู่หนึ่งนะครับที่จะใช้พื้นที่ในการนำถวาย นะครับจากศิลปินที่งานระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้นะครับตอนที่ศิลปินทำการแสดงขออนุญาตพี่น้องจะคอยเด้อนะครับที่พี่น้องผู้สั่งคนไทยท่านนั้นขอกราบประทานอภัยหลายๆในความสะดวกของพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็จะให้ทางด้านของนักแสดงของเราได้จัดรูปแบบขบวนนะครับ
ไปไหนอ่ะ
นี่ค่ะพี่โน้ตพี่โน้ตออกไปไหม
จัด แถวแต่ขบวนสักน้อยนะครับเพราะว่าใส่
ออกไปดูไหม อะไรให้น้องหน่อย
ขอติดตามผมหนึ่งวันได้ไหม
นักแสดงหลายพอสมควร
ได
นะครับที่จะไปรับถวายนะครับ
้ ได้จ้า
เป็นร้อยเกือบสองร้อยชีวิตนะครับที่ได้เป็นทีมงานที่จะไปรับถวายนะครับแด่พระมหาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้บ้านผู้เมืองพี่น้องชาวพนมไพรของวัดกลางอุดมเวทนะครับในสำหรับปีนี้ด้วยสาลูกการระเบียบวาทะศิลป์
มานะคะพี่น้องวันนี้
เรารู้สึกภูมิใจครับที่ได้กลับมาหาพี่หาน้องได้มาร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งกับพี่น้องชาววัดกลางอุดมเวทในสำหรับปีนี้นะครับ
วันนี้เป็นผู้ติดตามต้าวหยองนะคะ
เอาพี่น้องในช่วงนี้นะครับให้กับทางด้านของทีมงานนะครับได้จัดรูปขบวน นะครับจัดทีมนะครับเซตฟอนเข้าจัดน้อยนะครับก็ที่จะ มีการนำถวายนะครับก่อนที่จะได้เปิดมาทำการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับคำขึ้นมณีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทีมงาน
ในการ
นะครับเพื่อ
ดำรงชีวิตอยู่ต่อไป
นะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่กับน้อง
เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคม
นะครับจึงในการขอบคุณพี่น้องนะครับและก็ขอกราบประทานอภัย
สังคมของเรานั่นนะคะเนาะความ
ในความบ่สะดวกของพี่พ่อที่แม่เฮาเด้อนะครับในความที่
เอ้ยเป็นบ้าพวกกูแต่งหน้า
ทุกคนทุกคนคนเกิดมาก็อยากมีความสุขนะคะเนาะ
เสียงที่พี่น้องปูเอาไว้นะครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตบาดข้ามให้ลูกหลานเฮาได้รับถวาย
สุขน้อยสุขหลายก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม
นะครับแต่ แต่ด้านหน้าของ
ผู้ใดอยากมีความสุขหลายก็ทำบุญหลายๆนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ
พระมหาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ นะครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงบนเวที
เป็นหนึ่งจุดเป็นหนึ่งหมองนะคะที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญ
ของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับคำขึ้นมานี้นะครับ
นั่นก็คือ
พี่น้องบริษัทถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอ
การ สมทบทุนกับมูลนิธิวัดกลางอุดมเวชนะคะเนาะบริจาคหนังสือลง
นะครับเผยแพร่ทางโซเชียลต่างๆ
อาจจะไม่
ศพ
ขออนุญาตเชิญ
เห็นน้องนะครับเพราะว่าน้องอาจจะอยู่
ของเฮา
นะครับพี่น้อง
เอาเพิ่น
ข้างหน้า
สามารถ
ก็มี
นิดนึงนะครับ
ถ่ายได้เลย
ขั้น
พี่น้อง
นะครับ
ตอนนะคะไปลงทะเบียนไปลงซื้อ
ที่จะร่วมกันเผยแพร่นะครับสำหรับคลิปต่างๆพี่น้องจะไปลงเลี้ยวลง TikTok
นะคะแล้วก็เอา ใบที่ลงซื้อนั่นไปติดอยู่โลง
ฮะ
ก็ได้นะครับ
ศพแล้วก็มา
สำหรับบรรยากาศการรับถวายของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์
ให้พระพุทธเจ้าพระ
เอามา
ให้พี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งได้ชม
นามมนต์เพิ่นก็สิให้โชคให้พรนะคะ
บุญบ้านเฮานะครับประเภทนี้ปีละครั้งของวัดกลางอุดมเวท
แล้วก็ให้ วัตถุมงคลนะคะตามความเหมาะสมนะคะเนาะ
ของพี่น้องชาวพนมไพรพี่น้องร้อยเอ็ดในสำหรับวันนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆก็ ว่า ความอิ่มอก
ในช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมขบวน
อิ่มใจนะคะเนาะ มีความปลอดโปร่ง
นะครับที่จะฟ้อนนำถวาย
มีความสุข
เอาลาย
โดยทีม
อย่างบอกว่า
ไหน
ศิลปินพระเอกนางเอกนะครับพร้อมด้วย
ถือว่าเสียก็ลองไปเบิ่งนะคะเด้อ ว่าต้องเก่งว่าต้อง
น้องๆแดนเซอร์นักแสดงตัวประกอบ
สงสัย หรือว่า
นะ
มัน
บ่คิด
ครับเป็น
บ่เห็นข้าง
ว่าบ่
เวที
หน้า
เข้าใจ
ของระเบียบ
ของ
ดอก
วาทะศิลป์ทำการ
เก้า
จะเฮ็ดอย่างแน่
แสดงพี่น้องเบิ้ง
ให้เขาไปเลยนะคะไปในหัน
ได้ยกทัพคาราวานนะครับวันนี้เอาไป
เจ้าหน้าที่ของเฮากับ
นั่นดี
นะครับในการนำถวาย
บริการด้วยความ
นั่นดีจุดเดียว
ยิ้มแย้ม
นะครับ
เนี่ย
แจ่มใสนะคะมีน้องๆครูไพ่ค่อย
แต่
โอ้ยหลายอันให้เออ
บริการเพิ่นก็สิแนะนำ สิบอกขั้นตอนบอกวิธีการเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ยังยิ่ง
สอง
ครับ
ไปหน้าไหม
ใหญ่นะคะเนาะ
เอาท่าน
หน้าไหม
และก็อย่างยืนเนาะค่ะเนาะ
ใดแล้วก็สำหรับทาง
ข้างหน้าไหม
บ่ต้องรอซานี่แหละบ่ต้องรอซาหน้าดอกรอซานี่ล่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วท่านก็สิมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะเนาะ
ลูกหลาน ติดตามนะครับเดี๋ยวให้สัญญาณทางเวทีนะครับ
ถ้าคิดว่าสิให้ใจมันก็ใสเนาะค่ะเนาะถ้าคิดว่าสิเอาใจมันก็คุณมนหมองจักสิได้อีหยังได้หน่อยได้หลายก็เป็นกังวลแต่ว่าถ้าให้แล้วรู้สึกว่าลองเอาเบิ่งเด้อให้นี่มันก็สิโล่งเนาะค่ะเนาะลองไปเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยทำบุญหมองหันก็เพิ่นก็ยินดีนะคะรับบริจาคตามกำลังศรัทธานะคะพอได้เพิ่นก็บ่ว่าถือว่าเป็นน้ำพักน้ำแรง
น้องเอา โอ้ยโทษเด้อตาแม่โทษเด้อโทษเด้อ
ที่พ่อแม่พี่น้องหามาด้วยความยากลำบากและก็อยากทำบุญทำทานนะคะเนาะก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะเด้อไปเฮ็ดทุกหม่องแล้วก็อย่าลืมหม่องนี้เด้อหม่องที่มีเสียงประชาสัมพันธ์หม่องนี้ก็ได้บุญคือกันนะคะเนาะอาถ้าเป็นคนต่างห้าเฮาก็สิ
อีสมอยู่ใส่ต้องให้อีสมไปนะเออเพราะว่าฉันแต่งหน้าแล้ว
ยกถวายวัดเบิดนะคะเนาะ บ่มีค่าแรงนะคะเด้อค่าเว้าก็บ่ได้ค่าเฮ็ดแรงก็บ่ได้เตรียมงานมาเป็นเดือนก็บ่ได้มีค่าแรงเนาะค่ะเนาะ
เห็นอยู่
มาโดยใจมาโดยความศรัทธา นะคะมาโดยความเชื่อมั่น นะคะมาโดยความศรัทธามาโดยความเสียสละ ต่อความศรัทธาขององค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะคะเพราะเฮามีความเชื่อว่า เพิ่นเพิ่นนี่เป็นหม่องที่ ที่พึ่งทางใจของเฮาเป็นที่ที่คอยปกปักรักษาให้พวกเฮานี่อยู่เย็นเป็นสุข
ก็เอาของอีไซอันไหนของอีนั่นน่ะ
มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่นก็จะบำบำบัด
อันไหนของปลาพังก่อน
อันนี้ที่ถ่ายเป็นคลิปแบบว่าเป็นช็อตเป็นช็อตให้ซื่อ
ทุกข์ บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องนะที่อยู่ใน สถาน
ๆเอาเจ้าถือไปลูกคนไปข้างหน้าแบบว่า
สถานวัดแห่งนี้นะคะหรือว่าบริเวณใกล้เคียงหรือสถานที่ใกล้เคียงนะคะเนาะ ทุกคนนะคะถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นก็ให้ความรักความ
จะอยู่ฝั่งไหน
ข้างหน้านะแม่หมอนไม่ให้เห็น
เอ็นดูและให้ความเมตตานะคะเนาะ
นางน้อยหนึ่ง
ตัวอีส้มเหรอ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะเรามารวมทำบุญเขาก็จะได้มี
ตอนแรกพี่เบลไลฟ์
เอาพี่น้องครับวันนี้ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ได้ยกคารวา
มา
ของยอง
นะครับที่จะไปรับถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับของพี่น้องชาวพนมไพรนะครับซึ่งมีอายุกว่าพันห้าร้อยปีนะครับซึ่งพี่น้องในการเคารพสักการะและมีงานประจำปีอันยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดสาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขอน้อมสักการะแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนี้ลูกหลานคารวานทีมงานระเบียบวาทศิลป์ได้นำทัพศิลปินมารองมาล่ำมาฟ้อนถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทในสำหรับครั้งนี้ขอบุญบารมีของพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทได้โปรดปกปักรักษาทีมงานการแสดงทุกคนเดินทางไปทำการแสดงอยู่ใสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทั้งขึ้นเหนือล่องใต้ทำการแสดงอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามแต่ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีงามปรารถนาสิ่งใดในชีวิตก็ขอให้สุขสมหวังดังปรารถนาขอให้หน้าที่การงานกิจการของทีมงานระเบียบวาทศิลป์จะเลื่อนลงเรื่องมีแต่คนนับตาถือตาไปใส่มาใส่มีแต่คนนิยมชมชอบให้พี่น้องฮักพี่น้องเมตตาตลอดไปเด้อสาธุสาธุสาธุ เอาช่วงแรกเป็นการล่ำถวายเสียงครับจากเวทีของระเบียบวาทศิลป์หลังจากนั้นคงจะเป็นรายการฟอนเอาขออนุญาตเรียนเชิญกันแล้วกันครับทางด้านของวันนี้คงจะเป็นคนอ่านผู้นำทีมงานได้ล่ำถวายเสียงแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เหมันพุ่มชลมลา กลายเป็นลมสลา พาเท้า บ่เผาแจ่ม เห็นบ่ลวงสมัย มีค่าแจมเลียมกัง บังเบื้องบ่แบ่งมา เสียงประคมข้าวลาย